สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya คนเก่าคนเดิมนะครับเนาะ ก็ Winya จะคุยยังนะครับเนาะก็จะคุยนำขี่รถคุยกันไปนะครับเนาะ อยากคุยอยากจานำ FC นะครับเนาะอยากคุย บางเรื่องบางเล่าวให้ฟังนะครับเนาะ ทั้งอยากรู้ข้อมูลอย่างต่างๆกับ FC ผู้เพิ่นขอคอมเมนต์มาเนาะ อ่า FC ผู้เพิ่น คอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็อยากให้ไป ถ่าย นั่นแน่นี่แน่นะครับ คือเอาสิไป FC ทุกท่านที่ที่คอมเมนต์ Winya มานะครับเนาะ Winya สิตอบแล้วกลับไปเบิ่งในช่องของท่านนะ YouTube FC บางท่านก็ ก็เปิดช่องนะครับเปิดช่อง YouTube นะครับ FC บางท่านก็บ่ได้เปิดนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ที่คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเนาะ ก็ Winya รู้สึกว่า เป็นสิ่งดีนะครับเป็นสิ่งดี FC บางท่านคือว่า ก็บ่มักก็มีครับบางคน FC บางบางท่านก็บ่มักก็มีนะครับก็บ่เป็นหยังครับ ก็ก็ ผู้บ่มักก็มีนะครับ ผู้มักก็มีนะคนเฮาบ่คือกันดอกนะครับเนาะ ผู้เพิ่นมักเขาก็ขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นบ่มักก็ขอบคุณเพิ่นคือกันน่ะบ่มักอิหยังเพิ่นก็ตอบมาอิหยังมาจังซี้เนาะ ก็ขอบคุณครับบ่มัก เขาก็สิปรับปรุงนะครับติเพื่อก่อออกมาเขาสิได้ปรับปรุงนะครับ ผมว่าให้โรคภัยดีๆนี่ Winya ก็สิบ่เลาะแต่ในขอนแก่นนี่ครับสิเลาะออกต่างจังหวัดไกลๆพู้นล่ะไปไกลๆเลยนะครับไปไกลๆ พักคืนพักแรม ไปติดตามถนนเส้นต่างๆที่เขาเจ้าก่อสร้างไว้ที่ Winya ไปติดตามไปถ่ายไว้เนาะเขาเจ้าแล้วไปจั่งซี้นะครับเนาะ ความรู้สึก Winya อยากไปพู้นแหล้วลงไปแถว กรุงเทพพู้นล่ะไปลุยถนนในกรุงเทพพู้นแหล้วนะครับเนาะ ไปต่างจังหวัดไกลๆที่หม้องเราบ่เคยเห็นจั่งซี้นะครับเนาะ งามสวยๆจั่งซี้นะครับเนาะ ไว้โอกาสนะครับไว้โอกาสดีๆนะครับไว้โอกาสดีๆนะครับเนาะจั่งจั่งจั่งเราไปแบบนั้นนะครับเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ก็คือว่านะครับเนาะจั่งจั่งที่ FC ทราบ ภาวะต่างๆ FC ผมหลายๆท่าน ก็ตอบมาว่าผมบ่ได้คอมเมนต์เด้อบางทีก็ชมนะครับชมให้กำลังแรงใจนะครับ โดนๆเพิ่นสิคอมเมนต์เข้ามา โดนๆสิคอมเมนต์เทื่อหนึ่งครับ แต่เพิ่นว่าเพิ่นติดตามตลอดนะครับ ทุกคลิปที่ Winya ปล่อยไปนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายหลายเลยบอกซื่อๆนะครับเนาะขอบคุณหลายๆ ผู้เฮ็ด ผู้เฮ็ด YouTube ก็ต้องการสิ่งนี้แหละต้องการให้ FC ชมติดตามนี่นะครับเนาะ Winya ก็มีหลาย Winya ก็คุยไปนำ FC แล้วก็ชมภาพไปนำนะครับเนาะคุยกันไป นี่ Winya สิเข้าบ้านนะครับบัดนี้เนาะสิเข้าบ้านแล้ว สิเลี้ยวทางเข้าบ้านนะครับเนาะใกล้ทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ มาจากขอนแก่นนะครับ Winya ออกมาจากขอนแก่นฝนตกครับขอนแก่นฝนตกมื้อนี้ นะครับตกแห้งนะครับฝนตกแห้ง นะครับ ก็ เป็นถึงฤดูกาลเพิ่นแล้วฤดูกาลเขาแล้วเนาะฤดูกาลฝนแล้วนะครับบ่ว่ากัน คุยกันไป ชมถนนไปนำนะครับเนาะ อ่า f c ทาง ทางประเทศก็มีนะครับเด้อทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นเข้ามาชม มาคอมเมนต์ให้นะครับทางก็ขอบคุณหลายๆ นะครับขอบคุณหลายๆแฮงๆเลยล่ะครับ ผู้เพิ่นมีครอบครัวอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์ทาง พุ่นเด้ครับมาจากพุ่นเด้ f c Winya สวิตเซอร์แลนด์ผู้ใดมา ก็มา เนเธอร์แลนด์ก็มีนะครับนอร์เวย์ก็มีนะครับ ไต้หวัน เกาหลีมันมีเบิดเด้ครับพวกเขาเจ้า f c มาจากพุ่นนะก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนั่นล่ะเพิ่น ติดตามเฮาเนาะเฮาก็ดีใจนะครับที่เพิ่นติดตามเฮา ผู้เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดอ่าอยู่ต่างประเทศนี่เพิ่นอยู่ต่างประเทศ คัน Winya ไปถ่ายคลิปถนนต่างๆเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ว่าเออดี เขาเจ้าสิได้เห็นเนาะบางทีก็ ไปถ่ายแถวบ้านผมเองทางทาง f c บางท่านเนาะ อ่าอยู่แถวบ้านผมเองครับเพิ่นว่านะครับนะก็เพิ่นก็ได้รู้นำว่าถนนทางบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วจั่งซี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ คนเฮ็ด YouTube นี่บ่ว่า มันสิง่ายนะครับเด้อผู้ผู้ ผู้คิดเฮ็ดเฮ็ด YouTube นี่เฮ็ดด้วยความมักนำเด้อครับเด้อด้วยความรัก เราเฮ็ดด้วยความรักนำ นะครับ เพราะว่า เรารักงานที่เราเฮ็ดนำแล้วก็ ถึง Winya นี่ บ่บ่ได้เฮ็ดอ่า โดยตรงนะครับ Winya เฮ็ด เป็นช่องของตัวเองเอาไว้เบิ่งนะครับเวลา เหงาๆก็ได้เปิดเบิ่งได้นะครับ หรืออยากเบิ่งเรื่องเก่าๆเรื่องราวเก่าๆก็เปิดเบิ่งได้นะครับเนาะ ครับก็ถ้ามีรายได้อยู่บางส่วนเข้ามาอยู่นะครับเนาะมีรายได้บางส่วนเข้ามา มันก็เป็นรายได้นะครับหรือ f c ท่านใดอยากเปิดช่อง YouTube ก็ลองเบิ่งนะครับไปไปศึกษาเบิ่งนะครับเด้อ ไปศึกษาลองเปิดเบิ่งก็ได้เปิดช่อง YouTube เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ แต่ก็เน้นไปทางลิขสิทธิ์เขาเจ้านี่เด้อครับเด้อ ลิขสิทธิ์จังซี่เราก็จะไปนั่นนะครับเนาะ เอาสิเลี้ยวเข้าทางบ้าน Winya แหละครับเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับเนาะอุดรหนองคายตรงไปนะครับเนาะ นี่แหละ Winya สิเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้าน Winya นี่นะครับเนาะ นี่แหละเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละบ้าน Winya นะครับเด้อ ครับ นี่เห็นบ่เนี่ย ครับเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละนะครับเนาะบ้าน Winya นะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับขึ้นไปเลยอ่าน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 โลดนะครับเนาะ อาดลาด อาดลาดเลยนะครับเนาะ นี่นะครับบ้าน Winya เข้าไปนี่ถ้าเกิด FC ผู้เพิ่นมาเพิ่นสิเอ้า คลิปติดตามคลิป Winya บ้าน Winya อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ตัวนี่นะครับเนาะ ครับ ก็รู้สึกว่า อยากมาเที่ยวก็ คอมเมนต์มานะครับอยากมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์มาตกปลาโอ้ไปเบิ่งคลิป YouTube หลายๆท่านมาตกปลาอยู่เขื่อนอุบลรัตน์โอ้ม่วนกุ๊บนะครับ Winya ก็มักเบิ่งอยู่นะครับเนาะ ไปให้กำลังแรงใจเขาเจ้านำนะครับเบิ่งนำนะครับเนาะ ครับ ก็จังได้ก็แล้วแต่ละพี่น้องคนเฮาเนาะ เฮ็ดหยังกะ เฮ็ดหยังกะ ให้มันสำเร็จ ทุกอย่างก็เป็นไปบ่ได้นะครับเนาะ ทุกอย่างที่ ดังใจคิดมันก็บ่ได้ แม่นบ่ครับ เฮาก็เฮ็ดไปด้วยความรัก อดทนเด้อครับเด้อผู้เฮ็ด YouTube นะครับเนาะ คนที่ทำ YouTube ต้องอดทนนะครับต้องทนเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆถ่ายลงไปเรื่อยๆครับ ถ่ายคลิปปล่อยคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าเอาลิขสิทธิ์เขามาเด้ออย่าไปลอกเลียนแบบเขาเจ้านำเด้อครับเด้อเฮาเฮ็ดของเฮาเฮ็ดสายแบบใดก็ได้ สิไปกินตำบักหุ่ง <laughs> ก็แล้วแต่นะครับเนาะ แต่อย่าไปเอากอบเขาเจ้าออกมานะครับเนาะเฮ็ดแบบของเฮาเองคือ Winya ถ่ายไปนะครับ บ่ไปยุ่งเกี่ยวกับหยังก็ หาแต่ความสนุกสนานแล้วก็ เอาความ อ่า ถนนจังซี้ถนนต่างๆที่เขาเจ้าสร้างสิเก่าต่อเติมไว้ก็ไปติดตามให้เขาเจ้าเบิ่งเพื่อ FC เพิ่นบ่มีเวลาได้มาเนาะอันอาจจะมีเวลาไปก็ไปถ่ายมาให้เบิ่งซี้นะครับเนาะ ครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ถนนเข้าบ้านนะครับถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้ว FC ผู้เคยมาก็สิ โอ้เคยไปแล้วสินะครับนะผู้บ่เคยมาก็เออสิได้เห็นนะครับนะ ว่าหนทาง เส้นนี้มุ่งหน้าเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ข้ามภูแอนไปหนองบัวลำพูโนนสังเมืองเลยพุ่นได้เบิดนะครับถนนเส้นนี้นะครับนะครับ อนาคตเขาเจ้าสิขยายเป็นสี่เลนนะครับเด้อบ่โดนดอกเขาเจ้าว่าเนาะได้ยินข่าวแว่วมา ก็คอยติดตามเบิ่งนะครับนะเขาเจ้าเริ่มเฮ็ดมื้อใด Winya ก็สิมาเริ่มถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้อนั้น ตั้งแต่มื้อแรกเริ่ม เฮ็ดถนนนะครับจนก็ว่าแล้วเสร็จพุ่นละนะครับเนาะ ก็ขอให้ FC ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ นะครับ ติดตาม Winya ไปเรื่อยๆนะครับเนาะสิได้เห็นหม้องหั้นหม้องนี้นำนะครับเนาะ ครับ ช่วงเลิกงาน ก็มานั่งเบิ่งคลิป Winya ก็ได้นะครับ ค้นหาเบิ่งเด้อครับเด้อต่างๆค้นหาเบิ่ง Winya ถ่ายคลิปลงไปประมาณ ห้าหกร้อยเรื่องแล้วนะครับเนาะห้าหกร้อยเรื่องแล้วนะครับเนาะ ก็พี่น้องก็ลองค้นหาเบิ่งอยากติดตามเรื่องราวแบบใดนะครับของ Winya นะครับเนาะก็ลองค้นหาเบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่า Winya ไปก็สิสิล่ะมีโรงงานต่างๆนะครับเนาะ ปรับกบปรับเกต เอ ที วี อะไรนี่นะครับเนาะ Winya ก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าเฮ็ด ช่อง YouTube ก็ หวัง ให้ f c ติดตามนะครับแล้วก็ ฮัก อยากติดตามอยากเบิ่งอยากชมสินะครับเนาะ ความรู้สึก f c บางท่านก็ว่าอยู่ได้ว่าโอ้ยถ่ายแต่นำขอนแก่นบ้านเจ้าของแท้นะครับเพราะว่า กะกะอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าภาวะภาวะบ่ปกตินะครับเนาะเพราะว่า โรคภัยมันหลายนะครับเนาะก็เขาเจ้าก็บ่ให้ออกนำเนาะบ่ให้ออกจากบ้านนำเนาะ ครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่ง เราก็ต้อง ตามเนาะครับเนาะเฮ็ด กฎตามเขาเจ้าเนาะเราก็สิไปลั่นก็บ่ได้นะครับเนาะ เขาเจ้ามีกฎมีเกณฑ์เราก็ไปบ่ได้ก็ขอบคุณบุญเพิ่นล่ะ คันโอกาสดีๆไปครับสิไปถ่ายหม้องงามๆพู้นล่ะ ไปเรื่อยๆไปถนน แม่นแท้แม่นถนนมอเตอร์เวย์จากบางปะอินโคราชนี่ถ้าเขาเจ้าเปิดมื้อใดไม่ยากก็สิพ้อพ้อล้ออยู่พู้นล่ะ เห็นหน้าพ่อวออยู่พู้นล่ะครับ ถนนเส้นพู้นล่ะไปให้ได้นะครับผมต้องไปให้ได้จั่งใดก็ต้องไปขอบอก f c ไว้เลยว่าถนนเส้นนั้นเปิดมื้อใดพ้อวิญญาณอยู่หั่นล่ะครับ Winya จะโผล่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับตรงถนนนั่นแหละนะครับเนาะ ครับผม ต่างๆหลายหม่องหลายบ่อนนะครับเนาะหม่องเขาเจ้าแหล่งท่องเที่ยวหลายๆหม่องที่เขาเจ้าปิดบ่ให้เขาไปชมก็ เขาเจ้าเปิดมื้อใด Winya ฮู้ข่าวก็สิ พะวออยู่หั่นนะครับเนาะ <laughs> ก็สิเห็นอยู่พู้นน่ะนะครับเนาะ เห็นอยู่หม่องพู้นล่ะ ก็ อยากขอบคุณ f c หลายๆจากใจอีหลีนะครับเนาะ ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเป็นกำลังแรงใจให้ตลอดนะครับ จักสิเว้าจั่งใดดีเนาะเพราะว่า คนเฮ็ดหยังทุกคนนะครับเฮ็ดหยังออกมาแต่มีคนติ และคนชมนะครับ คนติ ก็มีคนชมก็มี คนที่ว่าดีก็มีคนที่ว่าไม่ดีก็มีนะ เราก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ ครับ คือเฮากินข้าว ไปกินก๋วยเตี๋ยวเออเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะสมมุติว่าไปกินร้านเขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บเนี่ย พอเขาเจ้าไปกินเนาะ Winya ว่ากินไปมันแซ่บเนี่ย เขาเจ้าไปกินว่าโอ้ยเว้นมันแซ่บหม้องไหนเลยก็คือกันนะครับเนาะ ก็คือกัน นะครับ ก็คือกันแบบนั้นล่ะ นะครับเนาะก็คือ Winya บอกว่าแซ่บแซ่บแต่คนอื่นไปกินว่าบ่แซ่บ <laughs> นะครับก็คือกันนะครับเฮ็ด YouTube ออกไปคือกัน เขาเจ้าว่าโอ้ยเบิ่งได้ความรู้ดีเนาะคุณ Winya Winya ได้ความรู้ดีเนาะซั่นซี้เนาะ f c เพิ่นว่า ขอบคุณมากที่พาไปชมหม้องหั้นหม้องนี้ ห่าลางคนก็บ่มักนะครับบางคนโอ้ คุณไม่มีข้อมูลหยังก็เพิ่นก็ว่าไปก็บ่เป็นหยังครับผู้เขาเจ้าบ่เข้าใจเนาะ บางทีคนเฮามัน จั่ง Winya ไปถ่ายคลิปต่างจังหวัดจั่งซี้บ่ ข้อมูลเฮาบ่มีนะครับท้องถิ่นหม้องหั้นเฮาเฮาบ่รู้ว่าแยกมันไปไปหยังแยกเขาเอิ้นอิหยังถนนอิหยังซี้แหมครับเฮาบ่รู้แม่นบ่เฮาก็สิอธิบายบ่ถูกนะครับบรรยายบ่ถูก นะครับ ก็ก็ก็ขออภัยนะครับเนาะขออภัย f c หลายๆแบบบรรยายบ่ถูกนะครับบรรยายบ่ บ่ถูกต้องก็เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า บรรยายไม่ถูกต้องบรรยายก็ก็ก็ขออภัยนะครับเนาะเฮาข้อมูลบ่มี นะครับ เฮาไปต่างจังหวัดซี้เนาะเฮาไปต่างจังหวัดเฮาก็สิบ่รู้ตอกนั้นซอยนี้นะซอยนี้ซอยนั้นซี้เนาะ นะครับเนาะ ครับก็บ่เป็นหยัง นะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เพิ่นติชมมานะครับ Winya ก็มีหยังหลายก็ อยากสิขอบคุณ f c อยากสิ คุยนะให้ f c เข้าใจนะครับนะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับอันว่า คุณ Winya ไปชมมันไหนแน่ชมติดตามถนนตรงนั้นไหนแน่ถ้า Winya บ่เคยไปก็สิไปให้นะครับถ้ามีโอกาสเนาะ คันว่างๆก็สิไปให้นะครับเนาะ ครับผม บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ f c หลายๆ ที่ให้กำลังแรงใจนำกดไลค์กดแชร์มาตลอด นะครับทักปราจีนบุรีนะครับ ทนายพิภพเนี่ยครับ อาชญาเพิ่นเด้เพิ่นนะครับผู้ เพิ่นติดตามมาตลอดเพิ่นว่าติดตามตลอดเด้อนะเพิ่นว่าเนาะครับ ทางปราจีนบุรี ชลบุรีระยองพุ่นน่ะครับเนาะ ก็หลายนะครับ ก็ทั่วๆแหละครับเนาะทุกคนนะครับที่กล่าวถึงบ่ถึงแน่นะครับอยู่แถวขอนแก่นเฮานี่ก็หลายนะครับแถวขอนแก่น นะครับอุดรก็เยอะนะครับหลายนะครับขอบคุณทุกคนทุกสายนะครับนะขอบคุณ ทุกสายนะครับที่ติดตามจังได๋ก็ขอให้เป็นกำลังแรงใจให้ Winya ด้วยครับเด้อ ที่เน้นๆก็อย่าลืมชมโฆษณาให้นั่นแหละนะโฆษณาขึ้นมาชมให้จักหน่อยแน่นะครับเนาะ ชมโฆษณาให้จบหน่อยๆนะเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไร Winya ก็ขอขอบคุณเดซี่หลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเจอกันว่าไปไสเนาะครับเนาะคอยติดตามมากำลังแรงใจกันไปเรื่อยๆเนาะ ชมกันไปเรื่อยๆพุ่นล่ะนะครับเนาะ จนกว่าว่าเฮา Winya บ่มีคลิปออกมาให้เบิ่งพุ่นละนะครับเนาะ ครับผมอ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สิไปหม้องใดไปว่ากันนะครับเนาะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดี สุผู้สุคนเด้อครับผม โอ้มีตลาดนัดขอลงตลาดนัดจักหน่อยพี่น้อง